การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นการระบายน้ำมูกออกอย่างง่ายๆ และป้องกันไซนัสอักเสบที่จะเกิดขึ้นตามมาค่ะ จริงๆแล้วการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเนี่ยไม่ค่อยมีผลข้างเคียงใดๆนะคะ แต่บางโรคบางอาการไม่ควรล้างจมูก อาการแรกที่ไม่ควรล้างจมูกเลยก็คือ ขณะที่เลือดกำเดาไหลอยู่ค่ะ ในช่วงที่เลือดกำเดาไหลนะคะ ก็คือจะมีเส้นเลือดในจมูกเนี่ยแตกเปราะมานะคะ เป็นเลือดออกมานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหากเราไปล้างน้ำเกลือขณะนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้เลือดไหลมากขึ้นได้ค่ะ อาการที่สองที่ไม่ควรล้างจมูกเลยก็คืออาการปวดหูหรือหูอื้อค่ะ การที่มีปวดหูหรือหูอื้ออยู่เนี่ยอาจจะมีหูชั้นกลางอักเสบนะคะ ซึ่งหูชั้นกลางกับจมูกเนี่ยค่ะ มันเชื่อมต่อกันค่ะ เวลาเราไปล้างจมูกนะคะ น้ำเกลืออาจจะตีเข้าหูชั้นกลางทำให้ยิ่งปวดหูหรือหูอื้อมากขึ้นได้ด้วยค่ะ และสามคนที่เกิดอุบัติเหตุศีรษะและใบหน้านะคะ ไม่ควรล้างจมูกค่ะ เนื่องจากหากมีการร้าวของฐานกะโหลกนะคะ เวลาเราล้างน้ำเกลือเข้าไปเนี่ย น้ำเกลือเนี่ยอาจจะเข้าไปสู่สมองได้เลยนะคะ